กูได้เสื้อแขนยาวกู
เห็นนมด้วยเห็นนมด้วยโอเค
เอากางเกงมาใส่
ไอ้นี่มันเริ่มไอ้นี่มันเล่น
เอายังถ่ายยัง
ไอ้เหี้ยจะมาใช่
อ้าวหนึ่งสอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปิดไปดิ
เฮ้ยเราคันดูอยู่คนนี้เลยเหรอ
ไอ้กูต้องพูดอะไรก่อนไหมวะเดี๋ยวพูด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 ว่าอะไรวะ
พูดก่อนเลยก็ได้พูดดิ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นวัน
เนื่องใน
อุปสมบทของนาค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
วันเกิด
เน็ตนะฮะ
พูดเลย
สามสี่ action
เอาสวัสดีครับผม
นะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญนะครับ
อ่า
วันนี้เป็น
วันสังคังครับผมเฮ้ย
ไอ้ วันนี้เป็นวันอุปสมบท เป็นวันอุปสมบทของนาคเน็ตหรือเปล่าฮะ
เน็ตโ
ไม่ใช่ฮะ
ของแฟนกู
อ๋อ
แฟนใครนะครับ
แฟนกู
เอาแฟนคุณจะบวชเลยฮะ
ร้องจะร้องเพลงให้วันเกิด
อ๋อวันเกิดนะครับผมอ่ะ
เนื่องในวันเกิดจีฝ่า
เนื่องในวันเกิดครบรอบ
ของ ของนางสาว
ครบรอบหนึ่ง
ของนางสาว
ครบรอบนางสาว
จะ
นางสาวสุดารัตน์ทองคำ
จะ
ทองคำ
เนี่ย
เลขที่บัญชี
อะไรไม่รู้
เอาไป
เอาอย่างไม่หมดตบ
รับชมรับฟังได้เลยนะครับ
สามสี่
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เจอ
อ้าว
กันรู้
การรู้อยู่คน
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
การรู้อยู่คนเดียว
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
การรู้อยู่คนเดียว
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
เอาไป
เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอใครทะเลาะ ก็ไม่มีอะไรให้กอด แล้วเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเลศตัวเองเหมือนกัน ที่บอกไม่คำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลยไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร เมื่อเราต้องห่าง นานนานอาจเจอกันเลยไม่แน่ใจ
เอา
หน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงฉันไม่ต้องหวานต้องแววหรอก น้ำแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึงมันคิดถึงคอยเธอกลับมา
อ่า
อยู่ทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอนแต่เช้าหันหัวก็หันไปเจอรูปเรา คันหูอยู่คนเดียว
เธอก็คอยเล่นเพลง เมื่อฟังกี่ครั้งถึงฉันไม่ชอบก็ยังนั่งฟัง
คันหูอยู่คนเดียว
เมื่อเราต้องห่างอยู่นานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันก่อน
จบแล้ว
ว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
อย่างที่ฉัน
มันคิดถึง
มันคิดถึง
คอยเธอกลับมา ว่าไง เพราะมันคิดถึงเธอ
อ่ะคุณมีอะไรจะพูดก่อนจบไหมครับผม
เฮ้ยลืมกดอัดว่ะ
มีอะไรพูดกับจอครับความ
ลืมกดอัดอ่ะ
รู้สึกในใจ
ไม่มีครับ
การหู
อึดอัดใจครับ
การหู
อยู่คนเดียว
บ๊ายบาย
เอาไปครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผมขอให้มีความสุขในปีใหม่นะครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ
นะวันเกิดครับผม
เอาวันเกิดแล้วขอให้มีความสุขวันเกิดนะครับผม
เอาท็อป ท็อปกดเลย